ส่วนบ่า
สวัสดีครับผมอาร์มเองอย่าเกรงใจนะครับ EP นี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูปลาทูน่านะครับครีบเหลืองหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
Yellowfin ครับ
นี่ตัวละ300นะครับไซส์ big big ใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็ขึ้นสดๆจากเรือนะครับแล้วก็วันนี้เราจะมาสอนวิธีการแล่ปลาแบบกินแบบซาซิมิถูกไหมครับแล้วก็เดี๋ยวซาซิมิเสร็จเนี่ยผมจะมาทำลาบ ปลาเขาเรียกว่าทูน่า หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า
Yellowfin ครับ
นี่มาดูกันดีกว่าว่าวิธีการแล่เป็นยังไงครับ นะ สดไม่สด
เลือดปลาหรือเลือดพ่อครัวไม่รู้
น่าจะเฮ้ยมือคุณไก่ไปแล้วมั้งเนี่ย
ช่วงคอมันจะแข็ง
เพราะว่าการแล่ปลาก็ต้องใช้สมาธินะครับเราก็
ต้องระวังมือนะครับ
ใช่ระวังมือเราก็เลย
ต้องใช้มีดคม
ไม่ชวนพี่ไก่คุย
เรียบร้อย
โอ้โหเรียบร้อยหนึ่งชิ้น
ส่วนบ่า
สดไม่สด
ตัวเมีย หรือว่าตัวผู้มีไข่
ตอนนี้นะครับแล่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในจานตอนนี้ก็จะมีส่วนไหนบ้างครับพี่ไก่ครับ
เส้นนี้จะเป็นส่วนสันหลังของปลา
นี่สันหลังปลาทูน่า
ใช่ครับอันนี้จะเป็นส่วนท้องส่วนท้องนี้เวลาเรากินเข้าไปมันจะเหมือนมันเนื้อมันละลายในปากเดี๋ยวต้องลองทานดูว่ามันจะต่างกัน
อ๋อก็คือส่วนเนี้ยเขาจะมาทำซาซิมิกัน
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวมาดูวิธีการหั่นแล้วก็ กินแบบซาซิมิสดๆนะครับปลาตัวใหญ่ๆแบบนี้นะฮะแล่ออกมาคือครึ่งเดียวเองนะเนี่ย
ใช่ครับครึ่งตัว
ครึ่งตัว
เริ่มที่ส่วนสันหลังของมันนะครับ
เดี๋ยวมาชิมส่วนสันหลังกันก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงนี่ ชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ
เต็มปากเต็มคำ
ปลาทูน่า
ทูน่ามันจะแน่นนุ่ม
มันจะแน่นนุ่มมันนะ
นุ่มมากครับ
แล้วต่างจากพวก แซลมอนยังไง ไม่รู้นะโอเค
แซลมอนมันจะมีกลิ่นของมันอีกอย่างอันนี้มันจะกลิ่นของมันอีกอย่าง
จริงๆเอาเลยไหมท้องกับส่วนสันหลัง สันหลังก็คือส่วนบนนะ
ใช่
ของเราได้ นี่ทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
วันนี้เขาทำเองโชว์ฝีมือเวลากินนะครับก็ในจานของผมจะมีทั้งหมด2ส่วนนะครับส่วนแรกนี่จะเป็นส่วนสันหลังด้านบนนะครับและนี่จะเป็นส่วนท้องด้านล่างนะครับก็จะติดมันนุ่มละมุนลิ้นนี่จะนุ่มขนาดไหนมาดูนะครับ
เดี๋ยวถ่าย
น้ำจิ้ม ถ้วยแรกที่ผมจะกินนะครับก็ต้องเป็นซีฟู้ดก่อนเลยนี่ ซีฟู้ดแกงตำริมเลต้องบอกนะครับว่าใครที่มากินเนี่ย รสชาติลืมไม่ลง
เป็นไงครับเป็นไงครับ
มันไม่คาวนะมันไม่คาวแล้วก็มันนิ่ม คล้ายๆกับ แซลมอนแต่ว่าแซลมอนเนี่ยจะมีกลิ่นเฉพาะของปลาแต่ละตัวเขาเรียกว่าจะมีกลิ่นเฉพาะของ
ปลาแต่ละ
แซลมอนอ่ะส่วนทูน่าก็จะเป็นกลิ่นอีกแบบหนึ่งนะพี่นะ แม่ กินซีฟู้ดที่ร้านทีไรนี่ เหงื่อแตกทุกทีเลยนะฮะ แซ่บเหลือเกิน ขอแน่นๆเลยขอพริก แบบนี้เลย มาครับ คือมันนิ่มมันรู้สึกว่าเหมือนละลายในปาก สุดยอดเดี๋ยวจะมาเป็นแบบนี้
วาซาบิ
วาซาบิ ส่วนท้องนี่ผมชอบมากนี่ มาดูกันครับ ป้ายแบบนี้ แล้วก็ โอ้โหเป็นไงครับ อยู่ริมทะเลแบบนี้บรรยากาศชิลๆมานั่งกินซาซิมิหั่นปลาบรรยากาศดีๆแล้วก็ โอ้โห วาซาบิดีมาก กับเนื้อสดๆแล้วกินแบบนี้ ที่สุดแล้วครับ ขึ้นเลยครับ ขึ้นสมอง
อร่อยจนไม่อยากหยุด
มาครับเคลลี่ ต้องลองแบบไหนครับ
ขอเป็นซีฟู้ดครับ
ซีฟู้ดลองเลยครับ บอกเขาไปว่าเป็นยังไง
โอ้ย
ไอ้น้ำจิ้มนี่เผ็ดมาก
เต็มเต็มเลยนะ สุดยอด
พี่ไก่ต้องลองพี่
ที่ไม่กินของ
อ๋อ แต่ทำได้ไม่ค่อยกินนะ
ใช่
แต่แล้วแต่คนชอบนะแต่ถ้าเกิดว่า บางคนเนี่ยจะชอบเป็นอีกหนึ่งเมนูก็คือว่า ชอบเอาแซลมอนมาทำเป็นยำมาทำเป็นลาบ
ลาบ
เดี๋ยววันนี้ผม จะทำเป็นลาบให้ดูนะครับเพราะเมื่อกี้
ลอง
สดๆก็รู้แล้วว่ากินได้แล้วก็อร่อยมากแล้วก็รสชาติเนื้อเนี่ยรสชาติของปลาเนี่ย ถ้ามันสดมันก็เด้งจะนุ่มแล้วก็ไม่คาวไม่เหม็น และอีกหนึ่งเมนูนะครับที่จะทำให้ดูก็คือลาบทูน่าสดเดี๋ยวมาหั่นทูน่าให้เป็นลูกเต๋ากันดีกว่านี่แล้วก็เดี๋ยวเอามาทำกับ วัตถุดิบที่ผมเตรียมมาแบบนี้เครื่องยำ
เครื่องยำ
มาดูกันว่าจะแซ่บ อีหลีเดอร์ขนาดไหน เอาไก่ให้บิววิ่งเอาน้ำให้ทุกขวด ระหว่างรอพี่ไก่ของเรานะครับ หั่นเป็นลูกเต๋าก็นี่เลย มา ซ้ำกันต่อเลยดีกว่าครับกับ ซาซิมิ ปลาทูน่านะครับก็เรียกว่าเป็นวัตถุดิบอีกหนึ่งวัตถุดิบนะครับที่ ไม่คิดว่าวันนี้จะได้กินนะครับแล้วก็โชคดีมากเพื่อนเอามาให้นะครับ300 บาทได้ทั้งตัวเลยนะครับนี่ ก็เดี๋ยวเอามาแบ่ง กันกินนะครับวันนี้ นี่ ดูชึบ ดูครับ สุดยอด เริ่มแรกใส่อะไรครับพี่ไก่ของเรา อ๋อ
พริกป่นก่อนนะครับ
นี่เข้าไป
ผงปรุงรส
พริกป่นนี่
ก็น้ำปลานะครับ น้ำมะนาวนะครับ
ใครชอบเปรี้ยวใส่ไปเลย
เดี๋ยวถ้ารสชาติไม่ถูกปากเดี๋ยวค่อยมาเพิ่มเติมที่หลัง
ไงล่ะ
แล้วก็ข้าวคั่วนะครับ คนนะครับ คนเลยครับ
จากนั้นนะครับ
เชฟอาร์ม
นี่เป็นไงครับ หลังจากนั้นเราคนกัน
ใส่เนื้อปลาทูน่านะครับ ที่เราหั่นเต่าเรียบร้อยแล้ว
ครับ นี่ สุดยอด
ตามด้วยผักนะครับ
มากให้
ต้นหอมหัวหอมผักชีฝรั่งนะครับ
หลังจากนั้นก็
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
โอ้โหอันนี้คือแบบ
ก็ที่ขาดไม่ได้คือ เข้าปากชิมครับ
ขาดไม่ได้เลยคือการเข้าปากแล้วก็กินนั่นเองนี่ บรรยากาศดีๆอย่างนี้นะครับก็จังหวัด prachuap คีรีขันธ์นะครับสามอ่าว นี่ลีลาการคั่ว ยอด หลังจากนั้นก็มาถึงวิธีการ ที่อารมณ์มันก็คล้ายๆกับ การทำก็คือ ปลาแซลมอนถูกไหมแค่เปลี่ยนชนิดปลาแค่นั้นเองครับผมก็
ใช่
ใครที่ชอบ แซลมอนนะครับแล้วไม่เคยกินปลาทูน่าของทะเลสดๆนะครับลองหาซื้อกันมาได้นะครับ นี่ ถ้าใครสายลาบก็รู้อยู่แล้ว อร่อย เข้ากันดีอยู่แล้วนะครับกับลาบก็คือปลาทูน่ากับลาบสุดยอดอีกหนึ่งเมนูนะครับเดี๋ยววันนี้ จะ เอาไปให้ลูกค้าในร้านนะครับ ชิมกัน มันจะอร่อยเหมือนที่ผมบอกหรือเปล่านะครับไปดูนะครับ ได้นะ
ชิมได้เลย ไม่เหม็นคาวไม่เหม็นคาว
เนาะ
อร่อย โอเค
เดี๋ยวไปดูนะครับน้องชายผมนี่เป็นยังไงวา ทูน่า
นี่เดี๋ยวให้ผมกินรสสดแบบนี้เลย
นี่มีวาซาบิให้ มีวาซาบิน้ำจิ้มซีฟู้ดคุณเลือกเอาเลย
โอเคโอเค
อันนี้จะเป็นส่วนสันหลังกับส่วนท้องคุณเลือกเลย
อ๋อ นี่คือสดๆเลยไหมพี่
สด เพิ่งตกมาจากทะเล
อืม ไม่เหม็นคาวเลยนะพี่
จริงปะ
ไม่เหม็นคาวแล้วก็
เอาป้อนให้อาร์มด้วยชิ้นหนึ่ง อาร์มจิ้มอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวว่า จริงๆผมเป็นคนไม่ชอบกินวาซาบินะแต่คืออันนี้โอเคแล้ว
กินไปก่อนเลยนะครับ
น้อง
เฮ้ยไม่ขาว ไม่ขาว
น้ำเป็นไงเป็นไง
อร่อยเฮ้ยอร่อย
ไม่คาวจริง
ไม่ได้อวยนะไม่ได้อวยนะ
หนูไม่เป็นคนที่ไม่ชอบกินของสดอยู่แล้วค่ะ
แต่นี่ถือว่ากินได้
ใช่อร่อย
ใช่
ใช่แต่เราก็ไม่ได้ชอบแบบกินคือไม่กินเลย
ใช่
แสดงว่านะฮะปลาทูน่าของเรานะครับถือว่าภารกิจนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับก็ไปหากินกันได้นะครับปลาทูน่าครีบเหลืองนะครับ ยังไงนะครับก็ขอฝากช่องอาร์มเองอย่าเกรงใจด้วยนะครับเดี๋ยวให้น้องขวัญข้าวฝากช่องหน่อยครับผม
อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ช่องอาร์มเองอย่าเกรงใจด้วยนะคะ
กดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย